สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆ จะพาเจ้า Mu-X ของเรานะครับ ไปแก้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างหน้านะ มันมีรอยแยกนะครับ รอยห่างประมาณ สองถึงสาม มิลนะฮะ ซึ่งมันเกิดมาจากตอนที่เราเอารถของเราไปติดไฟโปรเจคเตอร์เนาะ ข้างล่างนะ แต่เราจะไปให้อีกร้านหนึ่งที่เขารับแก้นะฮะ นี่มันห่างนะฮะ นี่ก็เห็นชุดรอยสีแตกเห็นไหมครับ เหมือนกับว่าโคมไฟกับชุดสีมันติดกันนะตั้งแต่ที่แรกแหละ แล้วเขาแกะออกจากกัน มันก็เลยเห็นเป็นรอย นี่นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร้านที่เราไปเขาจะแก้หายไหมนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็มาใกล้จะถึงร้านกันแล้วนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนี้นะฮะ โอ้ มีคิวงานอยู่ด้วย โอ้ อีซูซุทั้งนั้นเลย นี่นะ ร้านอยู่ตรงนี้ อันนี้ลูกค้าน่าจะเสร็จไปแล้วหนึ่งคัน ไม่รู้ทำอะไร ก็เดี๋ยวเรามาถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เขาแก้ตรงนี้นะฮะ ที่มันเป็นรอยเนาะ ที่เราบอกว่าเราจะมาแก้จากบ้าน แล้วก็เราก็จะให้เขามาเปลี่ยนตัวสวิตช์ไฟตัดหมอกนะ อันนี้ที่ผมซื้อมาเองกับไฟตัดหมอกมันไม่ใช่รุ่นของมันนะ อันนี้ผมซื้อมาเอง เป็นแบบนี้ น่าจะใช้ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็จะให้ทางร้านเขา ก็จะให้ทางร้านเขาหาให้ เพราะร้านเขาเป็นร้านประดับยนต์อยู่ละ นี่นะรู้สึกว่าจะรับขัดเคลือบสี น่าจะขัดไฟมั้งขัดไฟหน้าด้วย ตอนนี้กำลังรื้อนะฮะ น่าจะรื้อใหม่หมด เดี๋ยวเรามาดูเขาขัดไฟนะฮะ ลงน้ำยาเมื่อกี้ อย่างเงาเลยโอ้ รถเพียบเลยนะฮะ รถหน้าร้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้น่าจะเป็นช่างชำนาญนะฮะ รู้สึกว่าจะรับติดตั้งประดับยนต์ตรงกับศูนย์รถด้วยนะฮะ
อย่างว่าเขางัดงัดหมดเลยอ่ะ หูมันหูมันยืดไง
ใช่ป่ะ อ๋อใช่แล้วเขาดึง
นะ อืม
ดึงปึ๊ดมาเลย
ใช่ของผมว่าผมผมต้องเยื่อนไฟก่อนต้องขยับไฟให้ช่องมันอ้าข้างนี้ข้างนี้ที่มันอ้าเนี่ยมันขาดหมดเลยพี่
ครับ โอ
เนี่ย
้
นะมันถึงอ้าเนี่ยตัวล็อกอะตัวล็อกมันขาด
ครับ เอ่อ
ใช่
ซ่อมไม่ได้ใช่ไหม
หยอดกาวมาแล้วเลยเนี่ยแสดงว่าหยอดกาวมา <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนผมถอดออกมาก่อน
ครับ เจอแล้วนะครับ ข้างนี้เป็นเยอะ
เอาออกเลย
ก็ตอนนี้เขากำลังรื้อ รื้อออกหมดเลยนะฮะ รื้อออกมาเซตตำแหน่ง ตัวยึดน็อตใหม่หมดเลย ไม่ธรรมดาเลยนะฮะโอเค ตัวนี้น่าจะสนิทขึ้นละ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง ดูฝั่งนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้ของเรามันหักไป แต่ฝั่งนี้ไม่หัก
แสดงว่ามันเออดึงดูเลยใช่อืมเนี่ยแล้วรอยกาวใส่มาเนี่ยกาวร้อนเนี่ย
อืม
ที่บอกมันดึงอย่างเดียวไงมันต้องขยับไฟขยับอะไรเลยไฟจะออกกันชนอ่ะ มันยากใส่ฝั่งนี้
ตอนนี้
มัน
ยกประกอบแล้วนะครับ ซ่อมแก้ไขหูที่หักเสร็จแล้ว
ร้อยส่วนก็ได้
ร้านอยู่ตรงข้ามศูนย์ซูซูกินะฮะ นู่นศูนย์ซูซูกิ บางนา เดี๋ยวพามาดู D-Max ตัวเตี้ยนะฮะ ใส่ไฟหน้า Mu-X แล้วก็ใส่กันชน เอ่อ D-Max ตัวสูง สวยนะฮะตัวนี้ เป็นรถทางร้าน เข้ากันได้ดีนะ อีกอันนึงก็เป็นตัว Toyota Vigo นะ ใส่ใส่หน้า Fortuner อันนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่นะร้านร้านตั้ม นี่หน้าร้านเลย โอ้ย นี่นี่มีของดีนี่อีกคันหนึ่งครับ โอ้คันนี้แต่งเต็ม โอ้ นี่เจ้าของร้านเขาเปิดให้เราดูเลย นี่ตัวสูง
ใช่ครับ
ตัวสูงจัดทรงนี่ โอ้ยตัวสูงจัดทรงฮะ ตัวไฮเลนเดอร์ ล้อสวยๆเลยครับดู จานเบรกมาเริ่มเลยดิสเบรก Brembo นะ ครับ คันนี้นะฮะฝาคาร์บอน ไฟหน้า Mu-X กันชนหน้า Mu-X โอ้ดูห้องเครื่อง โอ้ คันนี้ประกวดมาไหมใช่ไหม
ออกไหม
ใช่ค่ะ สายประกวดเลย
ของร้านเจ้าของอันนี้เจ้าของรถนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ ชื่อพี่
ตั้มครับ
พี่ตั้มนะครับ โอ้ รถคันนี้ประกวดไหนมาพี่
ก็ชลบุรี คลองห้าระยอง
โอ้
สระบุรีไปทั่วเลย
คว้ารางวัลคว้ารางวัลอะไรมาบ้าง
ก็ทั้งรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สาม
โอ้
แต่งาน
จัดมาหมดเลยนะครับ สวยอ่ะ นี่เก็บสายไฟหมดเลย อินเตอร์เนี่ยตั้มมอเตอร์ช็อป ดีแม็ก หน้า Mu-X ไอ้นี่กันชนกันชนสเกิร์ตหน้า
ไอชนมิวสเกิร์ตมิว
ตัวไหน วาซูมา
ตัวตัว ยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ย
เออ
ปาโจมา
กันชนหน้าวาซูมา
แต่ body รถเป็น body ปีสิบแปด
อ๋อ ปีปีสิบแปดแปลงหน้า Mu-X
ใช่
สวยลงตัวครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลัง โอ้ข้างหลัง สวยสวย โอ้โห มีไนท์ ไนตรัสด้วย นี่นะคิดถึงของแต่งตั้มออโต้ช็อป
ใช่ ใช่
รถโชว์อย่างเดียว
ใช่แต่เมื่อก่อนก็ใช้งาน
อืม
แต่เวลาผมไปประกวดผมก็ขับไปนะ
ขับไป
ใช่ เพิ่งจะกลับจากระยองเมื่อวันอาทิตย์
อืม ไปประกวดมาใช่ไหม
ใช่ได้ที่สอง
ได้ที่สอง รถสวยครับ ไปตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูงานกันที่บ้านดีกว่า อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะ ตรงนี้นะครับ ที่ว่ามันชิด ที่ว่ามันห่างนะฮะ ตอนนี้ก็ชิดแล้วเข้ารูปดีสวยงามมากครับ โอเคนะฮะ ดูดี มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ที่ว่าหูหักนะฮะ หูหักก็ ชิดกว่าเดิมฮะ ก็ดีครับ ดีขึ้นเยอะ ฝากข้อ ควรระวังครับ ใครที่คิดจะเอารถไปทำ ไม่ว่าจะเป็นติด ติดไฟตัดหมอก ติดกระจังหน้าใหม่นะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการถอด ชุดกระจังหน้ากันชนหน้านี่เนาะ ก็หาร้านที่ ค่อนข้างที่ไว้ใจได้นะครับ เป็นร้านประดับยนต์ ที่ อ่า เป็นร้านใหญ่ก็ดี หรือเป็นร้านที่เขารับติด ของให้รถจากศูนย์นะฮะ ดังนั้นเขาก็จะมีฝีมือนิดนึง ส่วนร้านนี้ก็ เป็นร้านที่ค่อนข้างมั่นใจครับ ฝีมือใช้ได้นะครับ ละเอียด ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ